โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Human Fall Flat เลยก็คือเกมไอ้เจ้ามนุษย์ล้มลงได้ยังไงก็ไม่รู้ โลโก้เริ่มใหม่อะแล้วเป็นน้อนหมาทำไมร่างกายอ่อนเพลียอุ้ยตกมาเลย น้อนหมาไม่มีแรงเหรอตื่นดิน้องหมา แล้วเอามือไปไว้ข้างล่างทำไมเนี่ย จะตีหัวตัวเองทำไม ดูมันเดินดิ มันเดินเหมือนขาดวิตามินที่ขา ไม่ใช่อะไรอะเก็บมาสิ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีวิดีโอด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมนี้มาต้องสอนเล่นหรอกเข้าไปเลย
Humans, they will run into every door they encounter.
เขากำลัง ดูเดินเดินเลยเฮ้ยเดินจะล้มอยู่แล้ว ไม่เดินเหมือนแบบค่อยตรงเลยอะ ดูหน้าตัวเองดิ ดูหน้าตัวเองไงอะ อยากเห็นหน้าตัวเองหน้าเป็นหมา เฮ้ยกระโดดไปได้เปล่าอะว้าวไอ้โดน จีโน่ตกลงมาที่เดิม เฮ้ยลุกขึ้นดิลุกขึ้น ดูเดินดูเดินดูมือเลยมันจะจะลูบหัวตัวเองทำไมเรา พาปาเดินไปเกมเนี้ยมันเล่นยากนะรู้เปล่า อย่าคนติงต้องอย่างจีโน่เท่านั้นที่เล่นได้เฮ้ยเปิดเปิด
They will push every button they see.
ประตู ไปเลย ถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงอีกแล้ว เนี่ยจีโน่เคยเห็นเขาเล่นกันโน่เลยมาเล่นบ้าง ดึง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  นี่มืออีกมืออีกข้างเลยอะ แตะสูงสูง
They will reach high and bend low to achieve their goals.
ดิ เอ อ ยังงงอะไรเรา เออ ต้มหมาขึ้นไปเร็วต้มหมามาเดินดีๆหน่อย เราจะถึงแล้ววิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งก็ไม่ได้เอาตาดุด ดึงดึงดึง เอามือแตะอีกข้างหนึ่งแตะ ด้วย
And grab opportunities with both of their hands, yet they can't fly and never will.
โอเค เย้ยหล่นหล่นไปไหน เนี่ยโอ้ตาย แล้ว อ้าว น้องหมาเอาน้องหมาหล่นมาตรงนี้แล้ว เอาเร็วๆน้องหมาเดินไปดีๆหมาจะถึงด้านตกไปแล้วมั้ง นี่อะไรเนี่ย นี่ลงมานี่ นี่อ้าวดึงเงินด้วย เราหล่นจากข้างล่างได้ไหม เอาไป เฮ้ยชุบเฮ้ยเราหล่นคนจะหล่น หมาไปโยนไปข้างล่าง แล้ว แล้ว อ้าว เอามาลงมาที่เดิมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีหลอกเขาเปล่า เก็บมาที่เราเราจะลองโยนทิ้งนะ เราโยนตรงนี้นะอ่ะ จะดูข้างบนท้องฟ้ากันนะ อ่ะเอาไป หล่นลงไป เราดูท้องฟ้าดิ มันจะหล่นลงมาเปล่า เออมันหล่นมาที่เดิมเป๊ะเลยอ่ะ หลอกเขาเปล่าเนี่ย ดูข้างบนนี้ดิเฮ้ยหัวโคก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดดึงดึง แล้วไปยังไงเนี่ย ทางไหนอยู่ ได้เปล่า โดดขึ้นต้นไม้ได้เปล่า ได้ กระโดดขึ้นขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอามือกลับอีกข้างขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นไป โอเค เผื่อเราค้นพบที่ที่ใหม่ ติดแล้วเนี่ย โดดขึ้นไป โดดขึ้นไปฮึบ ไปขึ้นไปเออ เร็ว ขึ้นมาเร็วจ้า มาในที่แปลกๆ มาเร็วเจอเดินเป็นไรจ้ะ เดินไม่ค่อยจะตรงทางเลยอ่ะเดินดีๆหน่อยดิต้องมา อ้าว ขึ้นยังไงอะทีเนี้ยหล่นลงมาเร็ว เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงอะดึงขึ้นไม่ได้ ติดแล้วอ่ะ เรายังขึ้นมาอยู่ อืม นี่เราดึงอันนี้ได้ไหมเนี่ย ดึงรถไฟออกมาหน่อย อ่ะ เถิบมาดิ เออ เถิบมานี่เถิบมานี่เถิบมา ตอนนี้สิรถไฟอย่าดื้อดิ มานี่เถิบมา เดินมา เดินมาข้างหน้าดิเห็นน้อง โอ้ก็น่าเข็นไม่ได้อะติดหมดแล้ว เอาไงกัน ตี พอ ขึ้นหน่อยดิ ขึ้นหน่อยอ่ะ อืม เฮ้ยหล่นเถอะน้อง โอน ตี ดื้อนะ ไปขึ้นใหม่ อ่ะเอ๊ะ ตรงนี้ขึ้นได้ ขึ้นตรงนี้ได้ป่ะ เฮ้ยชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบนี่ขึ้นแล้ว ขึ้นดิจีโน่เจ้าหมีน้อย เฮ้ยติด เฮ้ยจะหล่น สอน ว้าสาวเนี่ยขนาดที่ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ น้ำไม่ถึงอ่ะ จะไปตรงไหนโต้ หัวก็ติดรูเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวมันไปทางนี้เหรอคะ ก่อนรถ มานี่มานี่ เอพอแล้วรถมา แล้ว อันนี้แล้วอันนี้แล้ว ดึงดึงมาดึงมา เดินอะไรก็ไม่รู้ จึ๊บพุทธนน่ะ ขึ้นไม่ได้แล้วอะ เล่นยากจังเกมนี้ ไปขึ้นไปตรงนู้น อ้าว ออกไม่ได้ ออกไงอะ เอาแล้วไง โต๊ะมา สวัสดีโต๊ะ มันติดอ่ะ ไม่มา นี่มันเล่นยากจังเลยอ่ะนี่มานี่ นี่เดี๋ยวนี้เลยนะโต๊ะ เถอะมาเถอะมาเถอะมา เด้งมาเด้งมาเด้งมาหน่อย หนูจะขึ้นยังไงอะทีเนี้ย ยังโง่โง่อยู่ค่ะ ปึ๊บ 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 ขึ้นมาเร็วเร็ว ขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปดี มันลูกไม่จะดื้อสิลูก ขึ้นไป ดีๆลูก จุ๊บ มือขึ้นไปอีกข้างดิ ขึ้นไปเกี่ยวไว้ เร็วกระโดดขึ้นไป จีโน่ทำไมจีโน่ติงตองอย่างไงอ่ะลูก อืม จีโน่ขึ้นไม่ได้อ่ะ คุณสามารถใช้วัตถุ อะ อะไรเนี่ย มานี่เราอย่างไหนเลยนะ ไปตรงไหนมานี่ เราไปจับอันนั้นดิ นี่เออ มันขึ้นไม่ได้อ่ะ เจ้าจีโน่ ดึงนี่ เอาเฮ้ยดึงอะไรอ่ะ เจอ เจ้าจีโน่จะกระโดดขึ้น ไปไหมโอ้โห เปิบติดเลยอ่ะทำไม พอ แค่นี้พอ นี่น่าจะได้แล้ว เหนื่อยนะเนี่ยเกมบ้าโบคนละครั้ง มาแล้วโตโน่มาแล้ว ดึง นี่โตโน่เด้งเลย นี่ไอ้หล่น เปิดประตูสิลูก กว่าจะเข้าได้ เอาเราเหนื่อยเลย เปิดประตูน้องหมา เย่ถึงข้างบนเลย อีกแล้วเหรอเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย เราเพิ่งจะมาเองเอาอีกแล้วเหรอ เธอไปยังไงเนี่ยตอนนั้น เราต้องกระโดดขึ้นหน่อย เฮ้ยจึ๊บโอ้โหหัวติด ดึงนี้มาหน่อยหนึ่ง นิดเดียว แล้ว ดูใหม่ เราเรียนวิชามาแล้วเนาะ วิชาการดึงรถ ไปแล้วเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยขึ้นได้แล้วอีกนิดเดียวเอง เร็วดีขึ้นดีๆเจ้าหมา เจ้าหมา หมามือหล่นแล้ว เจ้าหมามึงไปจับหลังทำไมอ่ะ หมาติงตองเลย ดึงมาหน่อยเดียว โอเคพอ หมาวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไปเที่ยวตัวไหมเนี่ย หมาเอ้ย เจ้าหมาเดินดีๆหน่อยเลย เฮ้ยจืบเจ้าหมา เราติดอีกแล้วอ่ะ ฮึบฮะฮะฮะ เจ้าหมาดีๆเลยลูก หมาดีๆลูก ลูก โอ้เจ้าหมา โอ้เจ้าหมามือติดอีกแล้ว เหนื่อยจังเลยเกมบ้าโบ ดึงมานิดนึงพอ นี้เดียวพอนะ เลี้ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ดูดีดูเดินก็ยังไม่ค่อยจะตรงเลยอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแทนมันเลยนั่นเนี่ย เฮ้ยจึ๊บไม่ได้แล้ว ว่าจะเดินลำบากลำบากมากเลยนั้นเนี่ย โอ้โห มันเหมือนขาดอาหารสารอาหารอาหารที่สมอง นี่ออกได้แล้วที แล้วไปไหนโตอ่ะหล่นเลยครับผม ดึง เจ้าหมาลอยไปแล้ว เทดานใหม่แล้ว จีโน่เหนื่อยเลยดูดิน้องหมาเหนื่อยน้อง หมามาทำอะไรตรงนี้ ว้าว เอ้า เราต้องเอากล่องมาเสียบไว้ที่เดี๋ยวเรามี ไอ คิว สูง เราจะใช้ ไอ คิว ไอ้หล่น เราใช้ ไอ คิว ไอ คิว ไอ คิว ของเราไอ คิว ของเราหล่นลงมาข้างล่าง มันต้องมีแบบทฤษฎีในการข้ามแบบใหม่ เฮ้ยเต้ยไหลไหลลมพัด ลมพัดจีโน่หล่น เอาแล้วไม่เอาแล้วมันลมพัดแล้วนะจะลมพัดนะ มานี่เอากล่องมานี่ ไป ตรงนู้น นี่เป็นไง ไอเอลยม เอ เอากล่องลงมาก่อน มานี่ เออแล้วเราไว้ตรงนี้ น้องหมาเดินดีๆหน่อยดี น้องหมาเออดีๆ โอ้ยจะอ้วกแตกแล้วเนี่ยเกมเนี้ย โอ้ยหล่นหล่นต้นหมาหล่น พาไอคิวระดับมหากาพย์ เดี๋ยวกดปุ่มก่อน เอามันลงมา โอเค ไปขึ้นมาเอากล่องมาด้วย โอ้ยหัวติด กดปุ่ม กดปุ่มมาข้างบนดิเออ ต้นหมานี่ก็ติงตอง ไปกระโดดเข้าไป ดันเข้าไปลูก เอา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  มัวภาพมัวมานี่เธอมานี่ เฮ้ยเออมานี่สิ ทำไมดึงไม่ได้อะติดอะไรนี้อะ นี่มา นี่เลยลูกลูกจะดื้อดิ ดันลูกไป ดันเข้าไปดิลูก ลูกดันเข้าไปดิลูก โอ้ลูกดื้อจังเลย เฮ้ย อันนี้เอากล่องมาก่อน เข้ามา แล้วที ต่อแล้ว ไอคิวเราน้อยด้วย มา เกมนี้พาจีโน่อ้วกแตกแล้วเนี่ย โอเคเปิดประตูก่อน โอ้ย หมดไป กล่องบ้าของนี่ นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวขึ้นมาไอ้เจ้ากล่อง ดื้อดีกล่องเลย เปิดเร็วขึ้นเร็ว แตะเอานิ้วแตะดิเออ เอาเดี๋ยวเอากล่อง เอาโต้กล่องไปไว้ โอ้ ลำบากลำบนนั่นเนี่ย เดี๋ยวดึง จะโยนแบบไว้ยังไงวะน่ะ เฮ้ยไอ้โถ่เอ้ยจะต้องลากรถก่อนวะโถ่เอ้ยลืม ติ้งต้องอย่างเงี้ยเรา อันนี้นึง ไหม เฮ้ย โอเคมาใหม่ขึ้นใหม่อีกแล้ว ลืมเอากล่อง อืม ปวดท้องเลยเนี่ย อืมใส่เจ้ากล่องขึ้นมานี่ ดื้อจริงๆเลย นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา กดสวิตช์ เกมส่งกล่องป่ะเนี่ย โอกจะแตกขนาดจีโน่ นี่มานี่แล้ววันนี้เลยนะ อ่ะเจ้ากล่องมานี่เดี๋ยวนี้เลย กล่องมานี่อย่าดื้อดิ เฮ้ยชึบเฮ้ยจีโน่หล่นอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันหล่นง่ายจังเลยเนี่ย เฮ้ย มัน มันแย่งยากอะทุกคน จีโน่ไม่ไหวแล้ววัวกระเตกแล้วว่าเดี๋ยวจีโน่พักก่อนนะมาพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อนะปวดหัว เซฟก่อน เออสำรวจด่าน เล็บซ้ายคลิกขวา โอเคนะทุกคนเราขอไปก่อนนะแล้วปวดหัว